โอจะไปกินข้าวเด้อ
กินเอาแล้วบอกว่าจะกินเมี่ยงไม่กินเมี่ยงกับแม่
เออกินเนี่ยโอจะออกไปกินข้าว
ไปกินข้าวที่ไหน
แถวแถวนี้แหละครับ
เดี๋ยวเถอะมึงอ่ะเดี๋ยวเถอะข้าวที่บ้านไม่มีกินหรือไง
ตัวโอกับโอไปหาเพื่อนบ่ได้เลยโบ
บอ
ทำไม
บอต้องบอหายไป
มันไม่ไม่อยากให้โอมีเพื่อนเลยโบ
บอ
ทำไม
ก็ไม่อยากให้มี
ทำไม
ก็มีแค่ นี้ก็พอแล้ว
ทำไมพอแล้ว
จะไปมีอีกทำไมปวดหัว
ไม่ปูนหัววะ จะให้โออยู่แต่บ้านเลย
แมน
ไม่ให้โอออกไปไหนเลย
บอ
ก็นอนอ่ะเม
แบบนี้แหละ
แบบ ไม่สนุกเลย
ไม่สนุกไม่ต้องสนุก
เอ้า
เอาอีหยัง
ไม่เป็นไรก็ออกไปเหมือนเดิม
ออกไปไม่ได้
ไปเสมอ
กูสิเอา ไปเจาะแผลมึงเห็นมึงเจ็บคักๆเห็นมึงยางบ่ได้
ดีโอไม่เป็นไรขอให้แต่โอออกไปมันไม่เอามีดเจาะแผลก็ได้
เออมึงขับเบิ้ง
ไม่ว่า อืมโอรอแล้วนี่รอตั้งนานแล้วรอดูแล้วอ่ะ
ขับเบิ้งมึงขับเบิ้ง
อืมขับเบิ้งเอา ผิดทาง ผิดทาง
มึงท่ากูติบักออสฮะ ฮะมึงท่ากูติ มันเป็นยังไงฮะ ฮะ
มันแย่โมได้ขับอยู่นี่เฮ้ย
ท่าแม่เพิ่น
โอ้ไม่ออกไปแล้วโอ้ไม่ไปแล้ว
จะไปหรือไม่ไป
ไม่ไป ไม่ไป
ไปหรือไม่ไป ฮะ ดีดี ฮะดีดี จะไปหรือไม่ไป
ไม่ไป
โอเค
ไป
เอา
ไป
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ฮะมันเป็นยังไง เดี๋ยวเถอะค่ะ ว่าอยู่ดีๆเมื่อวานที่ที่ออกไปเที่ยว ที่ออกไปกินข้าวออกไปกินหาที่แตกเงา ข้าวอยู่บ้านมึงมีกี่กระสอบมึงก็พอกิน
โอ้เจ็บเลย ลูกแค่นี้ก็จอก
เออแม่นตัว มึงอย่าได้ร้องขอชีวิต
แค่นี้ก็
มันเป็นแต่สั่งอยู่หลีเด้
เนี่ยก็ออกไปเที่ยวเหมือนเดิมเสมอ
อยากกระบาดอยากที่ออกไปพุ่นอยากที่ออกไปพี่
โทรศัพท์ผมปัดเลย นะเช็คสับเพื่อนก่อนสิ
เอามาเดี๋ยวสิเบ้าเอง
อ๋อเห็นยัง
ฮัลโหล motherfucker คุณสิบาแท็กซี่แหละ
แม่แล้วอะ
ทักทายไงแบบเพื่อนไง
ไม่ไม่มีใครทักทายเพื่อนอย่างนั้นหรอก
แม่มึงไง
ถึงมันไม่ไม่ค่อยมีเพื่อน
ถึงมามีไม่ค่อยมีเพื่อนว่าซั่น
อือฮึ เจ็บเลย
เออ ฮู้บ่
หูยัง
อีหยังศักดิ์สิทธิ์
ยังศักดิ์สิทธิ์
เอาระหว่าง
ฮะ
ระหว่างของที่มองไม่เห็นกับแม่อันไหนศักดิ์สิทธิ์กว่ากัน
ของที่มองไม่เห็น
กับแม่เอออันไหนศักดิ์สิทธิ์กว่ากัน
อะไรของที่มองไม่เข้าใจคำถามที่มาไม่กำลังถามโอครับ
ที่แบบว่าของที่แบบว่ามันเป็น magic something like that
Magic
เออ with your mom who is more like glory
ออสติ นแหละ
who who is more like uh, holy
ออสตินศักดิ์สิทธิ์สุดแล้ว
บึงออสตินศักดิ์สิทธิ์
ใช่
อืม
ศักดิ์สิทธิ์เรื่องไปเที่ยว
ไม่ ไม่ ไม่มีใครก็ทักเพื่อนแบบนั้นหรอก นั่นบีเนี่ยแหละเนาะสิทัก เอออีหลีได้ออส แม่นี่แหละจะทัก
แม่ที่ออสเตรเลียเขาทักเพื่อนเหมือนโหดเลย เดี๋ยวพูดไม่ได้เดี๋ยวร้านมันไม่โดนแบนอะว่าเขาทักเพื่อนยังไงที่ออสเตรเลีย
เออ บอกเป็นหยัง เดี๋ยวกูสิทักในเวของกูคือกันแหละ
บอกเลยว่าจะออกไปเที่ยวคืนนี้ไม่ได้ออกไปเที่ยวออกไปกินข้าว
ซอรอ
ก็ไม่ได้ออก ก็ไม่ได้ออกไปนานแล้วมาแม่อะ
แล้วมันเป็นไรมันมันเป็นยังไงไม่ได้ออกไปนี่แขนขาไม่มีแรง
ไม่มันไม่สนุกเลยอ่ะ
มันเป็นยังไงมือไม้นี่อ่อนปวกเปียกมันเป็นยังไงไม่ได้ออกไปนานอ่ะ
นี่โอ้พยายามอันนี้ work work กลับมาไม่ว่าจะไม่ออกออกไปบ่อยใช่ไหมก็โอ้ไม่ได้ออกไปนานแล้วแล้วก็
ก็ก็ดีก็ทำต่อไปไงทำดีแล้วก็ต้องทำต่อไป
ทำไมออกไปหนึ่งคืนก็ได้บอกมันมัน
บ่ได้
มันเป็นอะไรเอ้ามันเป็นอะไรเอ้า
ก็ไม่ให้ออกไปเอ้า
ทำไมเอ้า
มัน
มอไซค์ก็ไม่ให้ซื้อรอยสักก็ไม่ให้สักเที่ยวก็ไม่ให้ไป ให้แต่อยู่บ้าน แล้วจะให้ทำอะไร
ก็อยู่จังซี่นี่สิเป็นหยัง
Oh my god บทสนุกเลย
บ้า จังสิมาเว้าเด้อ สิอยากสนุกอีหยังคักแน่แท้
ออสตินรู้แล้วทำไมมันไม่อยากให้ออสตินอยู่บ้าน มันไม่เหงามันไม่ไม่มีเพื่อนต้องให้ออสตินอยู่คุยด้วย
เออ เออก็รู้แล้วฮู้ อะไรติดแก้มโมเมนเจเด่นเอา อันนั้นมาป้ายบอกตะกี้นี้ ในเมื่อฮู้จังซี่ก็อยู่ไปเป็นหยัง
มันไม่ก็มีนาสติกมีน้องเลยนั้น
น้ำสติ๊กเลี้ยงน้องเว้ย
ด้านนั้นหนูเจสกับเจนสันนั้น
หนูเจ๊เจนสันต้องไปนอนเพราะว่าไปโรงเรียน
งั้นเคมโฮกับน้าแก้ว
เคมโฮกับน้าแก้วได้ยังไงมันทำตัดต่อวิดีโอ
เอาหน้าอ่าง
น้าอังทำกับข้าว
เขาไม่ได้ทำข้าวทั้งคืน
ไม่ได้ทำกับข้าวทั้งคืนเขาทำเสร็จเขาก็ไปนอนสิเขาก็เมื่อยเป็นคือกัน
ไม่แล้ว
มันเป็นยัง อีกนะนะมันอยู่กับแม่เนี่ยมันเป็นอะไร
ไม่เป็นอะไรโอเค
มันไม่สนุกตรงไหน
โอเคอยากกันได้ด้วยมันอายุยี่สิบปีแล้วมันไม่ให้อยู่แต่บ้านบ่ได้
ดูอยู่ได้มันเป็นอย่างถ้าอยู่บ้านแล้วแขนขามันหักนะค่อยออกไป
เราไปหักแขนขาตอนอยู่บ้านกระโดดลงจากบ้านนี่หักแขนเลยจะได้ออกไปเที่ยว
เออ อยากออกไปหลายก็ไปหักแขนหักขาเจ้าของมันเป็นยัง เอาอีหลีเด้มือเจ้า
ก็ นี่นี่ นี่ไปไหน ครับ
ไม่ไหมอ่ะ เอาเบอร์เข้ามา เจสสิก้าไปด้วยเหรอ
สู้ไปดาว นี่ใครกันข้ามันไม่ให้ออกไปเที่ยวขอ เอารถมาไม่คันหนึ่งขอขอคันหนึ่ง
เอาเอาไปเลย แต่จะเอาไปไหน
เอาไปแต่ง
แต่งยังไง
ใส่ท่อ
ท่ออะไร
ท่อให้มันเสียงโหดๆดีๆอ่ะแต่ไม่เสียงดังเลย
ไปใส่เจส
โอ้จะไปแต่งทำให้มันต่ำ
มันต่ำไม่พอเหรอออสเนี่ยมันจะเข้าหมู่บ้านไม่ได้อยู่แล้ว
ดูมันไม่ต้องเห็นรถนี่มันสูงมากเลยรถโอ๊ที่เมืองนอกใช่ไหมไหมนี่ต่ำขนาดนี้จากพื้นอ่ะรถโอ๊ที่เมืองนอกอ่ะโอ้ทำ
มันเท่ยังไงเอ้าให้แม่ถาม
มันเท่มันดูสวยอ่ะ
มันเท่ยังไงลูกมันเท่ยังไง
แค่ไม่ใช่ที่เมืองไทยมันทำต่ำขนาดนั้นไม่ได้
มึงดูถนนบ้างขับออกไปมีแต่รูหลุม
ใช่ไม่ใช่ โอ้โอ้ไม่ทำให้มันต่ำหรอกเอาไว้ให้มันต่ำอีกอีกกว่านี้นิดนึง แล้วก็ใส่ท่อใส่ท่อแล้วก็ใส่ล้อ สวยเลยอย่างนั้นนะแล้วก็ไป remap remap เสร็จปุ๊บ
จะไป remap
ใช่
ลูกกูแต่ละอย่าง สวัสดีจ้านังบีไม่ได้ปั่นเกมค่ะทุกคน บอจ้านังบีไม่ได้ปั่นเกม
น้อยไม่ได้
มิจฉาชีพค่ะ
มีสำนีเด้
โอเค สิตำเมียง
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ปั่นเกมปั่นแต่เครื่องซักผ้า
<laughs> เมียนได้ออด มันก็ถูกนะลูก ก็จริงๆเด้
ครับ งานจะทำน้ำเต้าปูปลาด้วยสองสาม
เออเดี๋ยวคืนนี้เราเล่นน้ำเต้าปูปลากัน
เชื่อ
แล้วเราก็ปั่นจิ้งหรีด
บอกบอกทุกคนเลยเดี๋ยวจะโทรหนึ่งเก้าหนึ่งมารับเลย
มาเราไม่ได้ลงเงินก็มาก็ทำอะไรได้อะเรา
โอ้ก็โอ้จะอันนี้อ่ะ ทำทรงเหมือนเอาเงินไปวางไว้แล้วก็บอกตำรวจว่ามันไม่ไปเล่นเงิน
ว่าอยากให้กูถึกจับ
แมน
เป็นหยัง
ก็มันไม่บอกถ้าโอ๊ถูกจับมันไม่จะไม่ประกันโอ๊ออกโอ๊ก็จะไม่ประกันมันไม่ออก
<laughs> เบิ้งหมูเจ้าเบิ้ง บักออด
แล้วใครจะประกันมาไม่ออกเอ้า
เย็นสันเด้
อืมยังสันนบดิงเรื่อง ไม่เป็นไรเดี๋ยวประกันมาไม่ออกให้มาไม่นอนสักหนึ่งสองคืนก็พอแล้วเดี๋ยวประหยัด
มันเป็นหยัง
ให้มาไม่นอน
มันคือสิให้นอนเอาหมอนไปให้ด้วย
ฮะ บอ
เอาหมอนกับผ้าห่ม
โอ้รู้ไหมโอ้โอ้จะเอาอะไรไปให้มาไม่อ่ะ
Why the light of the motorcycle is on there?
ไอชาลืมปิดรถหรอวะ
อย่าลืมเป็นรถ
Show me bad day.
อืมเราไม่รู้ไหมโอเคจะทำอะไรถ้ามาไม่อยู่ในคุกใช่ไหม
อีหยังอีก
โอจะเอาลำโพงที่มันไม่ปิดไม่ได้อะมันไม่ทำอะไรปิดไม่ได้ คือโอแล้วโอจะอัดเสียงอ่ะเสียง โอสรักบามิเดอร์โอสรักบามิ
Jensen drive the bike or what?
เดอร์ repeat นั่นนั่น
No ชาชา
The bike is on.
Yes, she must forgot.
อืมโอจะอัดนั้นใส่ลำโพงโอสรักบามิเดอร์
โอ้ยจังแมน
ให้มันเล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงหยุดไม่ได้
กู
เสร็จแล้ว
มีแต่บักออดผู้เดียวแหละมึงเจ้าเอ้ยอยากให้แม่ติดคุก หมอนเหมือนก็สิบ่ไปให้กู
ไม่โอจะเอาเครื่องเสียงไปไว้แล้วโอจะอัดไว้โอสรักมามิเดอร์แล้วมันจะปิดไม่ได้มันก็ต้องฟังยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วมันจะรู้สึกยังไงตอนมา
แล้วเป็นแต่สักอีหลีเดี๋ยวมึงเจ้าเนาะ
ตอนมันไม่อยากไม่อยาก
มันไม่พูดไปเรื่อยพูดเหมือนน้ำไหล ไหลไปเรื่อยเอาอีหลีลูกมึงเจ้าเป็นขึ้นลูกข่อยบ่ ไหลไปเรื่อยๆแล้วแต่สิคืดพ่ออีหยัง เนี่ยเขาเรียกว่าพูดไปเรื่อยเปื่อยของแท้มือเจ้าเอ้ยลูกมือเจ้าเป็นขึ้นลูกข่อยบ่คือสิบ่เป็นดอกเนาะ
พูดไปเรื่อยเปื่อยแปลว่าอะไรครับ
พูดไปเรื่อย ก็พูดไปเรื่อยๆพูดไปแบบ หาสาระไม่ได้
ชินบอกมามีพูดลาว
Yes.
มามีพูดลาว
มันนั่นแหละมันสิจับกูให้เข้า
Yeah.
เออ
คุกนี่
ดัสตินบอกมามีพูดหลายมาก
Man.
บักออด you know he will put me in the cook
ชินบอกมา มีพูดหลาย In the good
คุกคุก
Cook is อะไร The J
เออ
เป็นยัง
ดีบ่
ดัสตินอยากไปนอนกับตำรวจ
บ่เอาเส้นบ่นอนเด้
สิให้กูไป
ดัสตินสิเฮ็ดยัง
ให้หมาไม่ไปเด้
บ่ได้มามีอยู่กับไอซิตี้เด้
เฮ็ดหยัง อ๋อบ่มีใครดูดูน้องบ่
ไอซิตี้ดูน้องเด้ ไอซิตี้ดูเด้
เป็นตาสั่งอีหลีเด้
มามีสิไป นอนกับตำรวจไอซิตี้สิเสียใจมาก
ไปนอนกับตำรวจแล้วสิเป็นหยัง
หามึงกูบ่กูบ่อยากมึงไปนอนอยู่โรงแรมตำรวจเด้
โรงแรมตำรวจ ก็ดีเด้
In the jail เด้
ว้าสี่กับตำรวจดีเด้
ไงจะอิจฉาตำรวจบ่
อีหลีมีห้องหลายอยู่ปุ่นมีผู้เบาหลายเด้
เออก็สิเป็นหยัง
บ่อยากมันมีไปนอนอยู่ปุ่นเด้
หึงฮอดนักโทษบาดนี้
เอามาไม่สมมติว่า จริงๆแล้วถ้าโอไปโลกใช่ไหมแบบไม่ อีกสองปีอีกสองปีมันก็จะเป็นคนคุณยายอ่ะ
คุณย่า
คุณย่าแก่กว่าเอ้าคุณย่าอีกสองปีมันก็จะเป็นคุณย่า
เออ
โอ้โห คุณย่านางดีครับ เจ้า เข้าเลยมาไหม
ลูกมึงสิเอิญมึงบักออส
ไม่อกอกใส่เลยเหมือนดองละเลยครับ
ลูกมึงบ่ได้เอิญพอดอก
ทำไม
เลี้ยงลูกด้วยอะไรเลี้ยงลูกด้วยน้ำเหล้า
เออ บอกเลยโอ้ลูกโอ้ใช่เลยอ่ะใช่ที่สุดในโลกเลย
โอ้ยเงินยังบ่ทันได้มีสิจะสิมาเว้าเรื่องสิมีลูก
ใครบอกโอ้พูดเล่นเฉยๆ
ห้ามแต่งงานจนกว่าจะอายุหกสิบ
คือแม่แล้ววะ ไม่รู้ไหมออสตินจะทำอะไรอย่างนี้
แบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ออสตินก็จะดูออสตินก็จะดูหมาไม่ใช่ไหมถ้าหมาไม่แต่งงานตอนอายุเท่าไหร่แปลว่าแสดงว่าออสตินก็แต่งงานตอนนั้นได้ นางซิกแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองแสดงว่าออสตินแต่งงานตอนอายุยี่สิบสองได้
โอ้ยมึงก็ไปหาคนอื่นเป็นไอดอลบ้างเถอะจะมาเอาน้ำสติ๊กมาเป็นไอดอลวะ
ไม่ว่าออสตินต้องอันนี้ดูว่ามันไม่คิดว่าอะไรถูกมันไม่แต่งงานกับนาซิกแล้วนาซิกอายุยี่สิบสองแสดงว่าออสตินทำได้เหมือนกัน
เออเสียมาเอาบักสติ๊กเป็นไอดอล ปวดหัวกับปักอันนี้
เอา แมน ทำอะไรก็มันไม่แต่งงานกับนาซิกตอนนาซิกอายุสิบสองก็ทำได้
ทำไม่ได้
ทำไม
ไม่ให้ทำ
ก็แล้วแต่
เออก็แล้วแต่มึงมึงยังไม่เจออิทธิฤทธิ์แม่
ยังไม่เจออย่าง
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
ยังไม่เจออะไร
ยังไม่เจอตัวตนของแม่มึง
เอ้าตอนตอนนั้นแต่งงานแล้วก็ย้ายออกจากบ้านแล้ว
มึงไปไหนไม่ได้หรอกออส
ได้หมด
เดี๋ยวสิเมื่อวานได้หมดเถอะ
โอ้โอ้ โอ้นี่โอจะโอ้โอ้บอกไว้เลยโอจะไม่สักเพิ่ม
เออ
ต้องว่าโอ้ย้ายออกจากบ้านโอ้ย้ายออกจากบ้านเสร็จปุ๊บโอ้จะสักให้เพิ่มเลย
ดี มึงไม่ได้ย้าย
โอ้จะย้ายออกจากบ้าน
ย้ายออกไม่ได้
เอ้าโอ้จะย้ายออกจากบ้าน
ไปวะ
ไม่ใช่ตอนนี้
เดี๋ยวกูไปด้วย
ไปไหน
ไปอยู่กับออสตินแล้วเนาะ
ทำไม
เอ้า
เฮ้ย
เดี๋ยวไปอยู่กับลูกมันเป็นไร
บอกเป็นอย่าง แล้วบ้านนี้ล่ะ
ทุกคนแบตจะหมดฮะ แบตสิเบิร์ด มันเมาไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเมื่อเจ้าเอ๋ยบักออดนี่
เอ้าจริงๆแสดงว่าเขาสินี่ ถ้าเซ็น อยากจากบ้านเสร็จปุ๊บเอาเสร็จไปสักเต็มตัวเลย
เดี๋ยวแม่สักด้วย
แล้วก็สักว่าโอ้ไม่ว่า
สักรูปปลอกไหลไว้ที่หน้า
ก็ทำแบบแล้วแต่มาไม่เลยใครจะว่า
เอาลูก ใหญ่ๆข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็ตรงกลาง
ก็แล้วแต่เลย
แล้วก็ตรงปลายคางสีชมพู
ก็แล้วแต่เลยเอ้า
เออ
ทำมาไม่กล้ามันก็ทำโอ้ไม่ว่า
เออสีย่านอย่าง
ถ้ามันอยากให้คนทุกคนในประเทศไทยทั่วโลกหัวเราะมาไม่มันก็ทำไปได้
<laughs>
โอ้จะได้เล่าให้ทุกคนฟัง
แบตหมดแบตมันหมดแล้วมึงจะ